สวัสดีครับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับเอาละครับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาเหตุที่น้องนุ่นเนี่ยชนกนะครับไม่ไปที่คณะของนีโน่นะครับผมครับผมก็นะครับจากที่ฟังคลิปที่น้องนุ่นไลฟ์นะครับใน Tik t o อกนะครับก็เราก็จับใจความได้นะครับว่าสาเหตุที่น้องนุ่นเนี่ยนะครับทำไมถึงยังไม่ได้ไปรับเชิญนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับก็น้องนุ่นนะครับเขาก็ได้บอกมาแล้วนะครับว่าเขาจะเล่นอยู่แค่2คณะนะครับจะเล่นอยู่แค่2คณะก็คือคณะแรกก็คือคณะของคุณพ่อนะสอนลักษ์เพชรวิเชียนซึ่งเป็นคณะของครอบครัวนะครับที่โคราชนะครับเพราะเพราะว่าน้องนุ่นก็เป็นคนโคราชนะครับเพราะว่าน้องนุ่นก็มีแผนการพัฒนาฟื้นฟูลิเกอ่าโคราชนะครับให้กลับมาโด่งดังนะครับ แล้วก็คณะที่สองที่น้องนุ่นไปเล่นก็คือคณะลุงฟ้ากฤษดาบารามีนะครับซึ่งคณะนี้ก็เป็นคณะเพื่อนของน้องนุ่นนั่นเองนะครับผมซึ่งน้องนุ่นก็ได้พูดมาในไลฟ์นะครับแบบนั้นนะส่วนที่ทุกคนรอคอยนะครับเมื่อไรจะได้เห็นน้องนุ่นเนี่ยชนกเนี่ยไปคณะเวทีลิเกนะครับของสองทัพบุตรสุทธิลักษณ์ของนิโนนะครับก็น้องนุ่นบอกว่าไม่สนิทนะครับ ไม่สนิทกับนีโน่นะนะครับก็เพิ่งจะรู้จักกันนะครับก็เลยใช้เหตุผลนี้นะครับ fc นะครับแล้วก็ก็ยังมีโอกาสนะครับที่จะไปร่วมงานได้แต่ต้องเป็นวันดีๆนะครับอย่างเช่นวันไหว้ครูนะครับถ้าคณะนิเกสองเทพบุตรสุดลักมีงานไหว้ครูเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคิวงานของน้องนุ่นนะครับว่าง นะครับถ้าเกิดว่าเชิญน้องนุ่นไปอ่ะน้องนุ่นก็จะไปอยู่นะครับอันนี้ในกรณีงานไม้ครูนะก็คืองานไม้ครูอ่ะหปีจะมีแค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นจะจะเห็นแค่ปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวนะถ้ารังนุ่นไปนะแต่ถ้า,าวันไม้ครูของนีโน่เนี่ยไปจัดแล้วมันตรงกับงานที่น้องนุ่นรับก็น้องนุ่นก็ไปไม่ได้นะครับแล้วก็มีอีกข้อหนึ่งนะครับเ่น่อนุ่นบอกไว้ว่าต้องสะดวกใจ ก็ไม่รู้นะครับว่าคําว่าสะดวกใจของน้องนุ่นคืออะไรนะครับอันนี้คือผมจับใจความมาให้นะครับ f อฟซีเราก็จะฟังน้องนุ่นพูดแล้วเราก็จะพูดแบบกลางๆนะนะครับก็คือมันเป็นความคิดเห็นของน้องนุ่นนะที่เขาตัดสินใจว่าเขาไม่ไปไน,นะนะครับถ้าไปมันก็ต้องมีเ,เนี่ยที่ทีมบอกอก็อจะมีแค่งานไหว้ครูกับ ด้วยความสะดวกใจของน้องนุ่นถึงถึงจะไปได้นะครับแต่โอกาสที่จะไปผมว่าน้อยนะครับน้อยเพราะว่าน้องนุ่นพูดแบบนี้แล้วเนาะเพราะว่าจะเล่นแค่สองคณะนะครับเพราะฉะนั้นคณะอื่นถ้าจะมารับเชิญน้องนุ่นน,น่าจะไม่ได้ไปนะครับน่าจะไม่ได้ไปนะครับอันนี้ก็มันก็มีเอฟซีเม้นต์มาเยอะนะครับหลายอย่างในเอฟซีนะนะ <c oughs> คือผมขอพูดเป็นกลางๆก,ก็แล้วกันนะครับ คือแมงกะบี้เนี่ยนะครับก็เคารพในการตัดสินใจของน้องนุ่นเนชนกนะว่าตัวเองจะตัดสินใจเลือกอะไรยังไงเพราะว่าเราเป็นแค่ f c เท่านั้นเราไม่สามารถไปบ,บังคับหรือว่าไปบอกให้เขาทําอย่างที่เราต้องการได้นะครับเหมือนเหมือนตัวเราถ้าคนอื่นมาบังคับให้เราทําอย่างนู้นอย่างนี้เราจะทํำไหมเราก็ไม่ทําเหมือนกันเพราะฉะนั้นใจเขาใจเราอะนุ่นไม่ไปก็อาจจะมีเหตุผลที่ไม่ไปนะครับ ก็ถ้าถามว่าสงสารนีโน่ไหมก็สงสารอยู่นะนะครับก็คิดว่าไม่อาจจะไม่สมหวังที่แบบว่าจะได้เห็นน้องนุ่นไปรับเชิญนะนะนะครับก็จะอาจจะไม่เห็นภาพนั้นนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่านีโน่คณะ2เทพบุตรสุดลักเนี่ยนะครับเขาก็มีเขาก็เขาก็พอมีฐาน f อฟนะเขาก็มีชื่อเสียงเขาก็มีคนรู้จักแล้วก็มีตารางงานอยู่ ก็ไม่ใกล้ทบอะไรหรอกครับก็คือคณะเขาก็พอพอดังอยู่แล้วเนาะน้องนุ่นเขาก็ดังอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน้องนุ่นก็เล่นคณะของของคุณพ่อแล้วก็เล่นคณะเพื่อนนะครับแค่นั้นก็พอแล้วอ่าก็นะครับเราก็จะไปคิดอะไรมากนะครับให้นะครับน้องนุ่นนะครับเป็นคนตัดสินใจนะครับว่าจะทำอะไรต่อในอนาคตนะครับ วันที่5นะครับทุกคนนะห้ามิถุนายนนี้นะครับที่จังหวัดราชบุรีน้องนุ่นก็จะได้ไปรับเชิญคณะลิเกลุ่งฟ้ากฤษดาบารมีเนาะนะครับเดี๋ยว FC รับชมในคลิปนะครับก็เดี๋ยวเขาก็มีถ่ายทอดสดนะครับทางเพจนะครับผมแล้วก็วันที่16นะครับ1 6มิถุนาที่สะเทิงเสานะครับบางน้ำเปรี้ยวนะครับ แล้วก็วันที่สําคัญนะครับก็คือวันที่22พฤษภาคมนะครับที่โรงละครนะครับก็ที่โคลานั่นแหละครับทุกคนอ่าก็จะเป็นครั้งแรกที่สอนรักเพชรวิเชียนได้เล่นลิเกนะครับก็คือเป็นงานแรกนะครับก็หลังจากนั้นก็จะมีงานมาเรื่อยๆครับแต่อาจจะไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะนะครับในตารางของน้องนุ่นนะนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาพูดถึงตารางงานของน้องนุ่นนะครับว่า ตารางงานของนางนุ่นน่ะมีงานไปที่ไหนบ้างนะครับจะได้รู้ว่าเออเอฟซจะได้ตามได้ถูกเนาะนะครับอ่าก็ถ้าผมมีเวลาผมก็ตามข่าวตามข่าวให้นะแต่ว่าวันไหนที่ผมอาจจะไม่ว่างอาจจะไม่ได้ทําข่าวนะครับผมก็มีทําธุระที่บ้านบ้างอะไรบ้างนะตอนนี้คือผมกําลังพัฒนาที่บ้านอยู่นะครับอยากให้ที่บ้านสะอาดนะครับก็ตอนนี้หญ้าลกเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวเคลีย์ที่บ้านด้วยทําข่าวไปด้วยนะครับพอมันโล่งมันสะอาดแล้วนะครับเราก็สามารถมาถ่ายคอนเทนต์เล่าข่าวทําคลิปอะไรได้รอบๆบ้านเรานี่แหละนี่แหละนะครับอยู่กับธรรมชาติอยู่กับต้นไม้นะครับผมก็อ,อ,อย่างที่ผมบอกนะครับเรื่องที่น้องนุ่นไม่ไปคณะของนีโน่เนี่ยนะครับเราก็ต้องต้องตามนั้นนะ นะครับให้น้องนุ่นตัดสินใจก็คือเขาตัดสินใจแล้วนะครับก็คือต้องตามนั้นเราก็ตามงานของน้องนุ่นไปนะครับส่วนคณะของนีโน่เนี่ยนะครับก็แมงกะปีบอกแล้วว่าวันที่8นะครับวันที่8มิถุนายนนะครับก็เขามาเล่นที่อำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรนะครับแมงกะปีจะไปถ่ายให้ FC ดูกันนะก็เป็นครั้งแรกนะครับที่แมงกะปีจะได้ถ่ายนีโน่นะเดี๋ยวอยากจะขอถ่ายรูปกับนีโน่ด้วยนะ FC นะผมเห็นเขา ถ่ายรูปกับนิโน่กันตอนที่ลิเกียจบแล้วก็โ,โหนะหลอนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับว่าแมงกับี้จะเป็นยังไงบ้างนะจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้เอฟซดูเนาะนะครับก็ยังไม่ถึงนะวันนี้วันเที่ยวไรนะครับวันนี้วันที่สามแล้วสี่ห้าหกเจ็ดแปดอีกห้าวันอีก5้าวันก็จะไปพิจิตรนะครับก็ไม่ไกลจากบ้านผมหรอกก็ขับรถไปประมาณชั่วโมงกว่านะครับ อ่ะก็ประมาณนั้นชั่วโมงสองชั่วโมงอาทิตย์เป็นสองชั่วโมงนะครับพักบ้างอะไรบ้างนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นน้องนุ่นเนี่ยชนกกับนีโน่เนี่ยเล่นลิเกคู่กันก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะอ่าเราก็ติดตามผลงานของ,ของ,ของทั้งสองนะครับผมก็คงคิดว่านีโน่ก็คงเข้าใจนุ่นนะนะครับก็คงเข้าใจนะครับ ส่วน FC คนไหนจะเม้นอะไรยังไงก็แล้วแต่เลยนะก็ไม่เป็นไรครับคนเรามีสิทธิ์ออกความคิดเห็นนะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าความดังมันเป็นสิ่งที่ไม่ไม่แน่นอนแล้วก็ไม่เที่ยงแท้นะทุกคนนะคือทุกวงการใครเป็นคนดังหรือเป็นข่าวดังเนี่ยระยะเวลาเนี่ยบางทีมันก็อยู่ได้ไม่นานนะครับอ่า ก็เราก็ต้องดูว่านะครับกระแสน้องนุ่นเนี่ยจะดังไปถึงปีหน้าหรือเปล่านะครับแบบปีนี้ก็โอเคอยู่นะนะครับกระแสน้องนุ่นก็ดำดําดงเนี่ยดังอยู่นะครับแต่คราวนี้เราก็ต้องดูเลตดิ้งเนาะนะครับรก็ต้องดูเลตดิ้งเรื่อยๆรื่อ่าถ้าดูไปเรื่อยๆยเนี่ยนะครับจะมีคนดูน้อยไหมนะครับหรือยังมีคนดูเยอะเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตา,านะครับว่ากระแสน้องนุ่นเนี่ยชนกเนี่ย จะดังไปถึงปีไหนนะครับหรือจะดังได้กี่เดือนอะไรก็ว่าไปนะครับเราก็ติดตามชมทุกวันเนาะเราก็จะได้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับคลิปนี้นะครับแมงก์กบี้ก็มาทําคลิปก็เช้าเอยครับเพราะว่ามาเช้าก็ทําธุระนะครับเดี๋ยวค่อยๆทําคลิปออกมาให้ fc ได้รับชมกันเนาะนะครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับให้ fc ติดตามทั้ง4ช่อง ของแมงกะี้นะครับช่องที่หนึ่งแมงกะี้ฟิล์มช่องที่สองตระกูลแมงฟิล์มช่องที่สามผีเสื้อฟิล์มช่องที่สี่แมงกระพุนชาแนลนะครับ fc กดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งสี่ช่องด้วยนะครับ <c oughs> เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆดีนะครับและ,ะทางแมงกะบี้ก็ได้ถ่ายคณะลิเกอื่นด้วยนะนอกจากตามน้องนุ่นในชนกแล้ว <c oughs> ผมก็ได้ถ่ายลิเกคณะอื่นๆด้วยให้ fc ได้รู้จัก กันบ้างนะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ